เสี่ยแป้งนี่ถือเป็นบุคคลอันตรายเปิดประวัติอาชญากรของเสี่ยแป้ง เสี่ยแป้งนี่ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายหลายคนก็ถามเอ้าแล้วยังไงเคยก่อคดีอะไรบ้างย้อนไปดูหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมเสี่ยแป้งนี่ถือเป็นบุคคลอันตรายเปิดประวัติอาชญากรของเสี่ยแป้งเคยร่วมกับพวกไปปล้นผู้ต้องหาจากตำรวจสืบสวนกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปดขณะจับกุมคดียาเสพติดแล้วก็ยังก่อเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บด้วยนอกจากนั้นนะครับยังอยู่ระหว่างการพิจารณาอีกหลายคดีทั้งครอบครอง สมคบค้ายาเสพติดฟอกเงิน
อืม
แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องหาร่วมกันนายอนันต์คลังจันทร์อดีตนายกอบจนครศรีธรรมราชแล้วก็พยายาม ที่อีกหลายคดีนอกจากนี้ครับยังพบข้อมูลอีกว่าเจ้าหน้าที่ปปงเนี่ยเข้าไปอายัดทรัพย์สินที่ฝากเอาไว้กับพี่สาวมูลค่าสูงนะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท
ครับ
แล้วทีนี้หลังจากที่มันเกิดเหตุที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกวดขันต่อฮะเพิ่งจะกวดขันหรือเปล่าไม่แน่ใจคนเข้าคนออกนะตอนนี้ใครจะมาเยี่ยมผู้ป่วยเนี่ยเข้มข้นเลยมีการสแกนบัตรประจำตัวประชาชนอย่างเข้มงวดนะครับญาติที่จะมาเฝ้าคนป่วยต่างๆบอกตอนนี้ต้องรอเวลากันนานมากขึ้นนะครับ
อืม คือเสี่ยแป้งเขาคงรอไม่ไหวอะคุณ
อืม
ถ้าจะให้พ้นโทษออกมาเจออิสรภาพตามกระบวนการเนี่ย
ครับ
อีกยี่สิบปีอะ
อืม
เพราะโดนกำหนดโทษรวมยี่สิบเอ็ดปีสามเดือนยี่สิบห้าวัน
ครับ
วันพ้นโทษคือหกพฤษภาคม
อ่า
สองพันห้าร้อยแปดสิบหก
อืม
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
รอไม่ไหว
เราไม่ไหวนะ
อ่าออกมาก่อนแต่
ล่าสุดมีรายงานจากตำรวจนะคะ เพราะตำรวจแกะรอยจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเสี่ยแป้ง พบว่าเอ๊จะหลบหนีออกนอกประเทศหรือเปล่าตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่หลบหนีออกนอกประเทศค่ะ
อืม
แต่พบว่าหลังจากหลบหนีออกจากโรงพยาบาล ไปพบสัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่พัทลุง ซึ่งตามรายงานข่าวเห็นบอกกันนะคะว่า ไปอยู่แถวแถวตำบลนาโหนดอำเภอเมืองพัทลุงนั่นแหละจุดนี้เป็นจุดที่ลูกสมุนมือขวาของเสี่ยแป้ง เคยอุ้มผู้หญิงไปฆ่าห่อศพทิ้งไว้ในป่าตรงจุดนี้ด้วย
โอ
เดี๋ยวตำรวจบอ
้
อ๋อ
กว่าเดี๋ยวจะแกะรอยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมล่าสุดพบสัญญาณ เคลื่อนจากพัทลุงมาอยู่ที่สตูลแล้วค่ะ
อืม
ตำรวจกำลังเร่งล่าติดตามลูกสมุนที่พาเสี่ยแป้งนาโหนดหลบหนีนะคะ ว่าแท้จริงแล้วทั้งทางด้านเฉลิมพงษ์จักรี หรือว่าจิรวุฒิลูกสมุนทั้งสามเนี่ยมีส่วนในการพาในแป้งเนี่ยหลบหนีหรือเปล่า
อืม
ซึ่งก็เชื่อว่าเดี๋ยววันนี้จะมีความชัดเจน และตำรวจเตรียมจะออกหมายจับแล้วนะคะซึ่งแนวทางการสอบสวนทราบว่าหลังจากช่วยเสี่ยแป้งหลบหนีออกจากโรงพยาบาลได้สำเร็จ ได้มีการพาเสี่ยแป้งไปพบกับคนคนหนึ่ง ซึ่งเห็นบอกว่าเป็นหัวหน้าใหญ่
อืม
เพื่อให้หัวหน้าใหญ่คนนี้พาหลบหนีออกนอกชายแดนเมียนมา แต่กลับถูกนายใหญ่คนนี้ปฏิเสธไม่ช่วยค่ะ ก็เลยมีการพาเสี่ยแป้งเนี่ยย้อนกลับมาที่พัทลุงนั่นเอง
ครับ
ครับ
ก็เป็นจุดที่ฉันบอกว่าอาจจะเป็นเซฟเฮาส์ของนายแป้งหรือเปล่า
อืม
ก่อนจะวนมาอยู่ที่พื้นที่สตูลตอนนี้นะคะ ก่อนที่ลูกสมุนจะพากันแยกย้ายกันไป ตำรวจนครศรีธรรมราชตอนนี้เตรียมเสนอศาลอนุมัติหมายจับลูกสมุนของเสี่ยแป้ง ซึ่งเบื้องต้นได้มีกระแสข่าวนะคะว่ามีสิบตำรวจเอกหญิง จัดหาโทรศัพท์ให้กับเสี่ยแป้งด้วย เพื่อที่จะวางแผนหลบหนี รวมไปถึงเจ้าหน้าที่รัฐรายอื่นๆ ที่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลชัดเจน แต่ตอนนี้ยืนยันข้อมูลเฉพาะข้อมูลที่ผู้ร่วมขบวนการนะคะ เป็นชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นที่ช่วยเสี่ยแป้งหลบหนีค่ะ